เมื่อเรามาถึงเมืองแอลเจียนะครับ ก็จะมีฉากสนทนา แอนเดร เพียร่าก็จะบอกว่า กัปตัน คุณจะทำอะไรต่อไปเนี่ย คาทาลีนาก็เลยบอกว่าฉันต้องการจะรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับ ชูเอา ดังนั้น ฉันจะต้องหาข้อมูลขณะที่ ต้องสำเร็จ ภารกิจจากยูเนียนด้วย <laughs> ก็ จะสืบหาว่า ชูเอา เป็นคนในครอบครัวของ ฟอนโก้แล้วครับทางโปรตุเกสทำร้ายพี่ชายกับเฮอร์นันหรือเปล่า เรามาดู quest สำเร็จ quest combat 3 ครั้งนะครับแล้วก็ต้องทำ quest ที่เป็น combat 3 ครั้งเสร็จแล้วก็ดำเนินเรื่องต่อได้นะครับ พอเราทำ quest ต่อสู้จบ 3 quest จะมีฉากสนทนาขึ้นมานะครับว่าคาทาลีน่าบอกว่า ฉันกำลังมองหา ที่ยูเนียนแต่ก็ไม่ได้สามารถพบข้อมูลอะไรเลยเกี่ยวกับชูเอา ฉะนั้นว่า ดีละ ตั้งแต่เราไม่ได้ข้อมูลอะไรเลยที่จะทำทำไมเราไม่ไป ดูเรือ ที่อยู่บริเวณแถวนี้ดูล่ะ เพียร่าก็บอกว่าฮ่าฮ่านี่ได้เวลาที่จะต้องแสดงความสามารถของฉันแล้วกัปตันไปครับครับ <laughs> อะไรเนี่ยดูหน่อย ดู quest หน่อย เราต้องไป สู้กับ เรืออะไรกันจากที่เรา ออกมาจากเมืองแอลเจียได้สู้กับ กองเรือ ชาติอื่นนะครับ เราก็จะได้ข้อมูลว่าชูเอาได้มาที่เมืองพอตโต้นะครับ เราจึงเดินทางมาที่เมืองพอตโต้เพื่อตามหาชูเอากันนะครับ พอเรามาถึงเมืองพอตโต้ ชานั้นก็บอกว่ากัปตัน ฉันได้ยินเรื่องเกี่ยวกับ ชูเอาที่เมืองท่านี้ ผมได้ยินว่า ตอนนี้ชูเอาก็ได้ออกจากบ้านและได้เริ่มต้น แล่นเรือ ซึ่งนี่จะเป็นท่าเรือแรกที่มาถึง เพียร่าบอกว่าเป็นความจริงเหรอ นั่นพวกเราโชคดีแล้ว ทำไมเป็นความจริงนะ เราไม่สามารถจับตัวเขาขณะที่เขาอยู่ที่เมืองลิสบอนแต่ว่าถ้าเขาออกนอกทะเลแล้วก็มันจะเป็นโอกาสดีที่ได้จับตัวเขา <laughs> จับตัวชูเอาเลย เอนเดเพล่า <laughs> ครับกัปตัน ฟอนโก้นี่เป็นของฉันนะ ฉันจะไม่ยอม ให้อภัยคุณเลยถ้า คุณได้ ปล่อย ชี้นิ้ว <laughs> จัดการพวกเขา โดยปราศจาก ฉันสั่งการ <laughs> กลัว เบลล่าไป เจือน <laughs> ชูเอาซะก่อน <laughs> ครับกัปตันแน่นอนครับ <laughs> เอาละตอนนี้ เราเตรียมตัวเรือ ของเราให้เรียบร้อยและตามล่าชูเอากัน จบ quest ตรงนี้นะครับ <laughs> มีรูปเรือด้วยเนี่ย <laughs> เดินมาที่ท่าเทียบท่าโอเค เราต้อง สู้กับเรือ อื่นๆอีก2ลำนะครับจะได้ข้อมูลมา เมื่อเราสู้กับ เรือสัญชาติ อะไรก็ได้นะครับ2ลำ เพียร่าก็จะบอกว่ากัปตัน เราได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับคุณอีกครั้งแล้ว <laughs> อะ คุณพบที่อยู่ของชูเอาแล้วเหรอ เพียร่าก็บอกว่า มันดูเหมือนว่าเขา จะ แล่นเรือไปใกล้กับเมืองท่า นาเทสตอนนี้แล้วนะ นั้นเรา เร่งตามเขาไป เมืองนาเทสเหรอได้เลยตามไป ก็ดู quest ไปที่โรงแรมเมืองนาเทสครับอยู่ด้านบน ทางยุโรป ตอนเหนือนะครับ มาถึงเมืองนาเทสแล้วครับไปที่โรงแรมกันครับดูว่าชูเอาอยู่เปล่า แพนล่าเจอใครไหมเนี่ยเฮ้ มีกะลาสีเรือมีชื่อชูเอาอยู่ที่นี่หรือเปล่า เจ้าของโรงแรมบอกว่า ฉันก็จำได้ว่าเคยเห็นเขามาที่นี่ก่อนนะ แต่ว่าเป็นระยะเวลานานแล้วนะ เจ้าไม่ได้โกหกฉันนะ เอ้าอะไร ดูเหมือนฉันจะโกหกคุณด้วยเหรอ <laughs> พอได้แล้วพิล่า ฉันต้องขอโทษด้วยนะ <laughs> เพลล่านี่มัน หาเรื่องคนอื่นนะเนี่ย กัปตันดูเหมือนเราจะพลาดจะพบกับเขาแล้ว ชานันบอกว่า ดูเหมือนว่าจะต้องหา เหมือนเข็มในมหาสมุทรหรือเปล่า <laughs> เขาคงอยู่ที่ไหนสักแห่งแน่เลย เราจะต้อง พบเขาไม่ว่าจะต้องเป็นยังไง ถามไปทั่ว <laughs> quest สู้กับคนอื่นแล้วว่าถามไปทั่ว
I think this brought us a little closer.
เลเวลขึ้นเลย
I'm glad I could.
เลเวลขึ้นอีก เพล่าเป็น mage ที่มีประโยชน์นะครับ ผมให้ดูนิดนึง ข้อมูล มัน mage ที่ได้จาก ที่เราได้ในเรื่องของแคทเธอรีนานี้นะครับ ดูซิ คนนี้
It's a tough world out there. It won't be easy to survive.
ดูเอฟเฟกต์เขานะครับ ผมยังไม่มาใส่เลยเราใส่ก่อนปึ๊บปึ๊บแบ่งไปยิงปืนใหญ่ จะเป็น skill เน้นยิงปืนใหญ่เป็นหลักนะครับ ผม พอดี อัปเกรดเขาโปรโมท ได้เลย แล้วก็ skill นี้น่าสนใจเพราะว่าจะช่วยในการ เวลาเราเข้าร้านค้า จะเกิดเหตุการณ์เจรจาต่อรองเพิ่มขึ้น 1% นะครับ 1% ก็มีความหมายนะครับ <laughs> ถ้าเรามีโอกาสเจรจาได้แล้วก็ต้องมาดูอีกทีว่าประสบความสำเร็จหรือเปล่า แล้วก็ skill เขาก็น่าสนใจ skill ยิงปืนใหญ่เกิด quiling นะครับ quiling แล้วก็ยิงปืนใหญ่เป็นพื้นที่นะครับ quest ต่อไป เราต้อง ไปหาเสบียงการรบ โดยทำ quest ที่ เมืองบอนดอกยูเนียนนะครับของเมืองบอนดอก ไปที่เมืองบอนดอกกันครับ มาถึงเมืองบอนดอกแล้วครับ โอเคเราไปที่ยูเนียนนะครับ มี quest อะไรเอ่ย ขอดูหน่อย เป็น quest เนื้อเรื่องของ แคทาลีนา และ quest นะครับที่เฉพาะเจาะจงให้แคทาลีนาทำเท่านั้นนะครับ แล้วก็รับ quest ไปเลย ต้องไปรายละเอียดอยู่ที่เมืองกีคอง เจ้าหน้าที่ขอ เตรียมสงคราม กับ สเปนนะโอเครับ quest ขึ้นมาเลย ชายนั้นว่า มี quest กัปตัน ฉันคิดว่า เราต้องมองหา ชูเอาซะอีก เราแคทาลีนาบอกว่าเราต้อง ไปหาหลายๆเมืองท่าขนาดที่ ทำ quest ด้วยนะ ถ้าเราสามารถพบชูเอา และได้รางวัล ในเวลาเดียวกัน ฉันอยากจะบอกว่ามันเหมือนกับการยิงนก ยิงกระสุนนัดเดียวในนกสองตัวเลย <laughs> ผมทราบแล้วครับเนี่ย ใช้ได้เลย เพียร่าบอกว่า หรืออาจจะเป็น เพียงหูหนวกไปเลย <laughs> ไม่ได้เลยโมโหแล้ว เถียงกัน เอ็งว่าอะไรเนี่ย <laughs> เอาอย่ากัดกันเลย <laughs> คาตาลีน่าบอกเรามาทำ quest ได้สำเร็จกัน เอาละเราต้องไปเมืองกีคองซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสเปน เขาจะจำเราได้หรือเปล่าเนี่ย มันน่าจะโอเคนะ เราก็ พยายามอย่า ทำให้ เขาเห็นผิดสังเกต มันอยู่ทางด้านตอนเหนือของ ไอบีเรียเพนินซูล่า ด้านเหนือของ สเปนนะครับ ฉันก็คงจะคิดว่ามันคงไม่มีปัญหาอะไรนะไปกันเถอะ โอเคแล้วก็เดินทางไปที่เมืองกีคองนะครับ มาถึงเมืองกีคองแล้วครับ โอเค ไปที่ยูเนียน ยินดีต้อนรับ ฉันเคยเห็นคุณมาที่นี่เพื่อรับ quest ใช่ไหม ฉันต้องการไอออน สำหรับผลิต เสบียง ยุทธปัจจัย เอาเหล็กนะ คุณจะสามารถหามันได้ง่าย ในที่เมืองอัมสเตอร์ดัม ดังนั้น ทะเลเหนือ จะเอา50หน่วยนะ ได้มาแล้วก็นำมาให้ที่นี่เลย อ๋อได้เลยแล้วฉันจะกลับมาในไม่ช้า ทหารจำไม่ได้นะดูเหมือนว่าพวกเขา ยังจำคุณไม่ได้เลยนะเนี่ย <laughs> ก็ เขายังชั่วหน่อยเอาละเราก็ต้องไปเอา เหล็กกันมา เพียร่าบอกว่าทหารจากที่นี่ไม่ได้สังเกต พวกเรากันเลยนะ แล้วเราก็ได้ จะไปที่เมืองอัมสเตอร์ดัม เอาละ อย่างนั้นก็เดินทางไปที่เมืองอัมสเตอร์ดัม พวกเราจะได้ดูว่า ชูเอาอยู่ในเส้นทางนั้นหรือเปล่า โอเคครับ ทำ ภารกิจไปเอาเหล็กมานะครับ มาถึงเมืองอัมสเตอร์ดัมแล้วครับ โอเคแล้วก็ ไป ที่ร้านค้านะครับ เอาแล้วโรงแรมก่อน ขอประทานโทษ มีคนชื่อชูเอาอยู่ที่นี่หรือเปล่าครับ เจ้าของโรงแรมบอกว่าชูเอาเหรอ คุณหมายถึง คนที่อยู่ที่นี่ใช่เขาอยู่ตรงนี้นะ ฉันจำได้ว่า เขากำลังมองหาเมด ที่สามารถพูด ดัส ได้แต่ว่า ตอนนี้เข้ามาได้อยู่ตรงนี้แล้ว แย่จังเลย <laughs> ทางตันอีกแล้วเหรอ เขาพูดว่าเขาจะมุ่งหน้าไปไหนไหมครับ ฉันคิดว่าเขาบอกว่า เขาจะไปทางด้าน ทะเลเหนือ เดี๋ยวดูเหมือนว่าเขาจะมุ่งหน้ากลับบ้านด้วยนะ เพล่าก็บอกว่าดังนั้น เขาก็ต้องมุ่งหน้ากลับไปที่ ไอบีเรียเพนินซูล่า แคทาลีนาบอกว่า ดูเหมือนว่าพวกเรา จะพลาดกันอีกแล้วนะ เราคง ไม่ได้มีธุระอะไรทางด้านในทะเลเหนือ แล้วก็ต้องซื้อเหล็กเพื่อจะไปที่ตลาด แล้วก็ค่อยกลับมา
Hello. Welcome to our tavern.
โอเคครับ เราก็ไปซื้อเหล็กก่อนนะครับแล้วก็ ถ้ายังไงก็ กลับไปที่เมืองกีคองทำ quest ให้สำเร็จนะครับ โอเคครับมาถึงเมืองกีคองแล้วก็เอาของไปให้ ที่อู่ต่อเรือนะครับ คุณนำเหล็กมาให้แล้วเหรอ จันหารบอกเราให้เขาไปเลย พวกเรากำลัง คอยคุณอยู่เลย ฉันดูเหมือนว่าจะได้ นำเหล็กนี้อย่างปลอดภัย ฉันนั้นบอกว่า สถานที่ที่เราจะ รับรางวัลของพวกเราอยู่ที่ไหนครับ หัวหน้าของฉัน อยู่ที่ในโรงแรม ฉันได้เขียนจดหมายไปแล้ว คุณก็สามารถไปรับมันได้เมื่อแสดงจดหมายนี้ คงจะดีเลยถ้ามันคงไม่ได้เป็นแค่เงินเล็กน้อยนะเอาไปกันเถอะกัปตัน <laughs> เดี๋ยวไปเจอใครหรือเปล่าเนี่ย
Welcome to our shipyard.
<laughs> โอเค ตามเนื้อเรื่องเลยครับ ไปที่โรงแรม เราเรียกกันไปรับรางวัลกันครับกัปตัน ไอ้ยะ เจอเฮอร์นัน ชาเวสที่เป็นผู้บัญชาการสุดโหดของสเปน เอมิลิโอ ไม่ได้เจอกันเลยนะเนี่ย <laughs> ตกใจเลย ท่าน ผู้บัญชาการ ชาเวสคุณมาทำอะไรที่นี่เนี่ย เฮอร์นันชาเวส อ๋อฉันมาที่นี่เพราะว่าฉันได้ยินว่ามี กัปตันผมแดง ซึ่งสำเร็จ quest ของสเปน <laughs> และนั่นมันก็คงจะต้องเป็นคุณ ดีเลย ฉันเข้าใจว่า เจ้าจะ เตรียมพร้อมสำหรับเรื่องนี้นะ คาทาลีนาเอลโซ เจ้านั้นอยู่ภายใต้การจับกุมในฐานะกบฏ <laughs> ไอ้ย่าตายแล้ว อะไรนะครับพวกเราทำ แคทาลีนาทำไงเนี่ย คุณก็รู้ว่า ถ้าผู้บัญชาการนี้จะไม่เมตตาเลยสำหรับโจรสลัด <laughs> แคทาลีนาบอกว่าเอาละฉันก็คิดว่าฉันจะต้องทำอะไรสักอย่างในสถานการณ์อย่างนี้นะ ดีเลยดีเลยฉันก็คงไม่มีทางเลือกนะเพล่าบอก เอาหัวร้อนเลยเนี่ยเอามาเลย ดูซิจะทำอะไรได้ เอ๊ะทำไมเจ้าจุดๆเลย กัปตันวิ่งหนี <laughs> ได้เลยแล้วออกจากสถานที่นี้กัน เอาแล้วรางวัลของพวกเราละครับ <laughs> ฉะนั้นบอก อะไรเนี่ยยังห่วงเรื่องรางวัลอีกเหรอ ทัก ฉันก็จะดูแล เจ้าบ้านี่เองเอา รีบออกจากท่าเรือเลยเอาถ่วงเวลาก่อนนะ เอาละดูตาม quest เลยครับทำอะไรตอนนี้เอาวิ่ง จุดไปที่ท่าเรือเลย
<laughs> I can't help myself.
<laughs> กัปตันเราต้องรีบและออกจากที่นี่ไปทะเลกัน เดี๋ยวก่อนเพล่า อะไรเหรอ พวกเรา อยู่ในท่ามกลางบางสิ่งอย่างที่นี่เหรอ ฉันสังเกตนะ เจ้าได้ ต่อต้านคำสั่งของแคทาลีน่านะฉัน เพียงอนุญาตให้เจ้าทำอย่างนี้ เอ๊ะ นี่มันเจ้ามันช่างน่ากลัวที่จะ อ่านความรู้สึกคนอื่นเหรอ <laughs> นี่ไม่ใช่เวลามาโต้เถียงกันนะ เอาละรีบไปกันเถอะเถียงกันว่า ไม่รับคำสั่งแคทาลีน่า
Huh. Are you setting sail?
เดี๋ยวขอดู quest ก่อนไปนะ โอ้ คือให้เรา ออกทะเล
Huh.
พอเราออกจากท่าเรือเมืองกีคอง พอยล่าก็บอกว่าเราควรจะไปที่ไหนดีครับกัปตัน ไปทางเหนือเลย เราควรจะเป็นที่ที่ปลอดภัยไปที่เมือง เพลมอนเนี่ยนะ เข้าใจแล้วครับ เอาละ หันเรือไปที่เมืองเพลมอน โอเค นี่ <laughs> ท่านผู้บัญชาการ แต่ยังอยู่ใน quest นี้อยู่นะครับ <laughs> เอาของให้แล้วยัง quest ยังติดตามอยู่เลยเนี่ย <laughs> ไปถึงเมืองแล้วก็ว่ากันอีกทีนะครับ ฉันคิดว่าในที่สุด พวกเราก็ได้สูญเสียมาแล้ว <laughs> รางวัลไม่ได้รางวัล ฉันก็แน่ใจว่า พวกมันคงไม่ได้ตามล่าเรามาถึงที่นี่หรอกนะ เพียร่าบอกว่า นั้นก็ได้เวลาพักบ้างแล้วครับกัปตัน เราควรจะไปที่โรงแรมกัน แคทาลีน่าบอกว่าดีเลย ทำงานได้ดีมากทุกๆคน ฉันจะซื้อของดีๆมาทานกัน โอเค ไปที่โรงแรม แคทาลีน่าก็ มีความสุขอยู่กับอาหารแล้วก็ได้พักผ่อนกันนะ ชานันบอกว่าฉันไม่คิดว่าเรา จะสามารถหนีมาจากท่านผู้บัญชาการชาเวสมาถึงที่นี่ได้ คิดว่า ฉันคง หัวใจวายแล้วเนี่ย แล้ว คุณแน่ใจเลยว่า คุณไม่ได้ ตัวเปียก <laughs> หรือว่าตกใจตายเลย อะไรนะ มีเสียงหัวเราะด้วยเนี่ย คาทาลีน่าบอก ฉันก็ สามารถจินตนาการภาพ ที่คุณทำอย่างได้อย่างนั้นนะ เอมิโล เดี๋ยวก่อน คุณกำลังพูดเรื่องสนุกกับฉันอยู่เหรอ <laughs> อย่าซีเรียสเลยนะเพล่าบอกทำไม คุณถึง กังวลถึงการกลับมาที่นี่ล่ะ ฉันก็จะ อัดมัดให้กับคุณได้ <laughs> ฟังก่อนนะจานันบอก รางวัลนั้นเป็นเรื่องสำคัญเลย พวกเราควรจะได้มันไม่ว่าจะเป็นยังไง เพล่าก็บอกว่า เราก็ต้องแยกแยะด้วยนะว่าอะไรเป็นเรื่องสำคัญ เอาละตอนนี้ฉันจะให้ คุณสำหรับเงินบางส่วน และจะได้ มีการค้าขาย สำหรับ การใช้ชีวิตของคุณ <laughs> เอาตังค์ให้เลยดีเลย ให้ฉันคิดดูเกี่ยวกับมันนะ ลีน่าบอกเดี๋ยวก่อนนะ คุณกำลังคิดว่าจะ อะไรเกี่ยวกับมันเหรอ กัปตัน พีล่าบอก เราก็ควรจะให้ สิ่งนี้ ช่วยเหลือเขานะ และคุณคงจะได้ รับความช่วยเหลือในทีหลัง อ๋อได้เลยนั้นเราควรจะได้ไปกัน ฉันก็คิดว่าคุณ จะอิจฉาความสามารถของตำแหน่งของฉันซะอีก อ้าวเจ้าหน้าที่ท่าเรือมาเลยเนี่ยมาที่โรงแรมขอประทานโทษครับ คุณคือ คุณผู้หญิงคาทาลินาเอเลโซใช่หรือเปล่า มีปัญหาอะไรเหรอคะ ไอ้ยา เจ้าหน้าที่บอก เรือรบสเปนอยู่ข้างนอก <laughs> เขาบอกว่าเขาจะมาตามจับกุมคุณครับ <laughs> ถ้าคุณเป็นอาชญากรผมก็เกรงว่าเราคงไม่สามารถอนุญาตให้คุณพักอยู่ในท่าเรือของเราได้ <laughs> เจ้าหน้าที่บอกว่า พวกเขาบล็อกระยา ปิดทางทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่จะ ไปที่ สเปน ได้โปรด ทำบางสิ่ง พวกเราจะ ต้องมีปัญหามากเลย ดังนั้น ถ้าเราไม่สามารถ ใช้เส้นทางทะเลนี้ได้ <laughs> โอ้ ฉันเห็นแล้วล่ะเดี๋ยวนี้นะบอก ดังนั้นพวกเขาก็ทำการบล็อกเส้นทาง จากท่าเรือเลย ถ้าพวกเขาไม่อนุญาตให้ผ่าน เลยนะเนี่ย ฉันเดาว่า เราคงไม่มีทางหนีแล้ว <laughs> ท่านผู้บัญชาการชาเวสนี่ ไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่ง่ายเลยนะเนี่ย แคทาลีน่าบอกว่าขอบคุณมากเลยนะคะ เราคงจะต้องออก จากที่นี่ไปทางตะวันออกแล้ว บางที ต้องเตรียมเรือสำหรับการต่อสู้ด้วย พวกเขา อาจจะอยู่ใกล้ทางทะเลเหนือ
Hello. Welcome to our tavern.
โอ้ไม่บอกเลยนะเดี๋ยว สงสัยได้ไปสู้กันแน่เลย ก็จะบอกเลยนะครับเขาชั่นเตือนเลย ภารกิจนี้ต่อไปจะบังคับให้คุณต้องต่อสู้ขนาดเล่นเรือนะ จะดำเนินการ ต่อไปไหมโอเค ติดตามตอนต่อไปนะครับ